วันพุธที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ ทุ่งท่าลาด ผู้ช่วยศาสตราจารย์เชาวน์วัศ เสนพงศ์ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายวิสุทธิ์บุญชูวงศ์ รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ต้นตะแบก จำนวน สามสิบ ต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีความห่วงใยและอุทิศกำลังพระวรกาย บำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ในเรื่องของการดูแลป่าและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวและออกซิเจนในอากาศอีกด้วย